สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam Twitter Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้จะมารีวิว รีวิวเรื่องสบู่ สบู่แครอทที่ฟางใช้มาหนึ่งเดือนนะคะ ซึ่งตัวนี้ฟางเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วย อืม ก็อันนี้จะเป็นสบู่แครอทผสม น้ำผึ้งวิตามินอ ีแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ซึ่งช่วยในการ ลดรอยกระสิวหรือว่าจุดด่างดำ แล้วก็ช่วยทำให้หน้าที่หมองคล้ำอะสว่างขึ้น จากการที่ว่าหน้าโทรมหรือหน้าอะไรก็ตัวนี้ฟางใช้มาหนึ่งเดือนแล้ว แล้วก็จะมารีวิวสาธิตล้างหน้าให้ดูนะคะ ก็จะมาพูดก่อนว่าหลายๆคนที่ใช้ตัวนี้นะคะ เขาก็การันตีเลยว่าท้าให้ลองอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่ายังไงดีเจ๋งแถวบ้านเนี้ยที่ว่าอุดหนุนฟางไปอะ เยอะนะ คือแบบเขา เขาใช้หนึ่งก้อนเนี้ยพอหมดแล้วอ่ะเขาก็มาซื้อใหม่ เขาบอกว่าใช้ดี เออ แล้วก็เพื่อนๆแบบคนอุดหนุนกันอะหนึ่งคนอะประมาณสามก้อนสองก้อนสี่ก้อนก็ว่ากันไปใช่ไหม คือเราเราแบบยังไงอะ เราแค่จะมาบอกอะบอกว่าเออมันดีจริงๆ เราอยากแบบ ให้ลองใช้ดู แล้วจะรู้ถึงความแตกต่างของสบู่ก้อนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูล้างหน้ากันเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังก่อนนะ ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า นี่นะคะ ก็เราก็แกะออกมามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ จะมีถุงพลาสติกห่ออยู่แล้วก็แกะมันออกมา ซึ่งหนึ่งก้อนก็จะอยู่ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ แล้วก็ อ่า แอดไลน์นะคะ ศูนย์แปดเก้าเก้าสองหก เก้าห้าห้าหก นะคะ เป็นไลน์ของเรา ศูนย์แปดเก้าเก้าสองหกเก้าห้าห้าหก ค่ะ ไอ ดี ไลน์นะ ล้างหน้าก่อน แล้วก็ล้างหน้านะคะ สบู่อันนี้ก็คือสามารถฟอกได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัว ซึ่งเราไม่สามารถที่จะรีวิว รีวิวตอนอาบน้ำได้ <laughs> ถ้ารีวิวได้ก็อยากจะรีวิวให้ดูนะคะ อืม แล้วผิวก็จะแบบใสมาก ก็ฟอกไป อันนี้รับประกันแล้วนะคะว่าไม่มีการแพ้อย่างแน่นอน อืม เพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลย อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เด็กยันผู้ใหญ่ยันผู้สูงอายุ ที่ว่ามีแบบจะมีพวกกลุ่มประมาณวัยอายุ ยังไงอะผู้สูงอายุอะพูดง่ายๆคือเขาแบบเขาเห็นผลแล้วเขาบอกว่าใช้ดี อืม ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อืม ใสจริง ซึ่งปกติแล้วเราเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบหน้าใสอย่างนี้อยู่แล้วนะ คือเอาพูดง่ายๆคือลองใช้ดูอะค่ะ เพราะว่าเราท้าเลย เราท้าให้ใช้เลยแบบเราท้าแล้วคุณกล้าลองใช้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ <laughs> ดีนะ อืม ก็จะเช็ดมันออกมา มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ พูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะเจ็บปาก นี่ ใสจริงค่ะ โอเคนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูเท่านี้ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ เอ่อช่วยแบบรีวิวแล้วก็ช่วยอุดหนุนช่วยบอก ก็บางคนคือเขาจะบอกมาปากต่อปากอะคือแบบแถวบ้านเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านแล้วก็แบบเป็นแหล่งหมู่บ้านแล้วขายคนละก้อนสองก้อนสามก้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดต่อๆกันว่าเออใช้ดีเขาก็มาอุดหนุนลองไปใช้กัน คือแรกๆเขาก็กลัวว่าเออจะใช้ยังไงกลัวแพ้กลัวอะไรคือไม่แพ้ค่ะ ก็ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า ก็สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็จะมีเพจ เพจเพจ ก็เข้ามาถามก่อนละกัน แล้วยังไงอาจจะบอกให้ฟังนะคะ แล้วก็ แล้วก็ ถ้าเป็น เอ่อ อะไรนะ ไลน์ก็เป็น ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หก เก้า ห้า ห้า หก นะคะ เสร็จเท่านี้ โอเค ขอบคุณค่ะ